สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบเช่นกันเช่นเคยครับ คนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับ วันนี้ขอนำแฟนๆนะครับมาที่ อาวัดเกาะภูเชือกนะครับ ที่บ้านนาตราว นะครับตำบลนงดงรักนะครับ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ ที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้เป็นป่า นะครับ ชุมชนนะครับเกาะภูเชือกนั่นเองนะครับ พื้นที่ 2,288 ไร่ นะครับท่านผู้ชมครับล้อมรอบไปด้วยน้ำนะครับ น้ำในที่นี้ก็คือ น้ำ เขื่อนห้วยศาลานะครับที่ไหลลงมาจากภูเขา
ครับท่านผู้ชมครับที่ท่านมองเห็นนี่นะครับก็คือเส้นทาง นะครับล้อมรอบนะครับวัดป่าภูนาเชือก นะครับ อยู่ที่พื้นที่
วัดเกาะภูเชือกครับ บริเวณนี้ก็คือเป็นทางนะครับ สามแยกนะครับ เส้นนี้นะครับก็คงจะไปที่ แหล่งน้ำนะครับแหล่งน้ำอันนี้ก็คือทางเข้า สำนักสงฆ์ครับ เป็น ฝ่ายธรรมยุทธ์นะครับเป็นฝ่ายธรรมยุทธ์ นะครับดูต้นไม้นะครับ เป็นต้นไม้หนุ่มไม้สาวนะครับ สูงนะครับมีความหนาแน่นนะครับ แล้วก็สวยมากครับ ต้น พวกอลางก็มีนะครับ นี่ยังมีธรรมะสอนใจนะครับ เตือนพี่น้องประชาชน นะครับ บุคคลทั้งหลายนะครับ ที่พักแหล่งสุดท้ายของสัตว์โลกก็คือป่าช้า นะครับ แต่บางคนก็ไม่รู้ว่าได้ป่าช้าหรือเปล่านะครับ อาจจะถูกฝังถูกเผา นะครับ แต่ป่าแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ นะครับ สัตว์ป่าได้อาศัยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูแหล่งน้ำด้วยกันนะครับ ที่เป็นแหล่งน้ำใน ห้วยศาลานะครับ
ผ่าน แนวร่องน้ำลึกนะครับ
อันนี้คืออ่างห้วยศาลาเนี่ย ป่าภูเชือกนี่ก็คือน้ำล้อมรอบหมดเลย
ครับ เกือบรอบเหลืออยู่หน่อยหนึ่งทางเขา
ทางเขามา มันนี่พี่น้องใส่ประโยชน์อย่างจากป่า
ส่วนหนึ่งก็ ในช่วงน้ำลดเนาะ ครับรอบๆมันก็จะเป็นทุ่งหญ้าเป็นที่เลี้ยง วัวเลี้ยงควาย ส่วนในป่าเนาะก็เป็นพวกไม้เก็บเห็ด หน่อไม้ ของป่าประมาณนี้ครับเนื่องจากเป็นป่า ที่มันอยู่ใกล้ชุมชนเนาะการใช้ประโยชน์การเข้าการออกค่อนข้าง บ่อยที่
ก็มีคนบ้านอื่นมาใส่ประโยชน์เนาะ
บ้านอื่นส่วนหน่อยครับตรงนี้ เพราะว่าเฮาโดยรอบมันมีป่าหลักอยู่แล้วนะก็คือป่าเขตรักษาพันธุ์ ส่วนมากเขาก็ ไปเขาทั้งพุ่นมันกว้าง
อันนี้
สมบูรณ์กว่า
อันนี้ก็เป็นของในหมู่บ้านเฮาซื่อๆ
ครับ
ที่ใช้ประโยชน์ ชาวบ้านหลายที่จังหน่อยหลังคาเรือน ที่ในสามหมู่บ้าน
สามหมู่บ้าน 650ประมาณนี้ครับ
หลังคาเรือนที่ใช้ประโยชน์จากป่าเนี่ยเนาะ เขามีพิธีกรรมกับป่าอย่างไรบ่ช่วงพิธีกรรมกับป่า
พิธีกรรมเกี่ยวกับป่า
พิธีกรรมหรือพวกประเพณี
วัฒนธรรมเก่าบ่
ครับที่เฮาเฮ็ดอยู่กับป่านั่นบวชป่าดูแลป่าทำบุญป่า
มีพิธีบวชป่าอยู่ครับ การที่เรา มาใช้ประโยชน์ แต่มีช่วงหนึ่งนะครับเนื่องจากมันอยู่ที่กับน้ำมีคนทางอื่นมาลอยตัดเอาไม้แดงนะ ไม้แดงไปทำเสาทำหยังก็หลวงพ่อเราร่วมกับกรรมการชุมชนจับได้ทีหนึ่ง
อ๋อเคยจับได้บ่
ครับมันลงมาทางเรือ
ไว้อย่างไว้หางหนู
ไว้หางหนู
หางหนูมันไป
แต่ละเครือเนี่ยมันจะขึ้นพัน
นี่ใส่ประโยชน์อย่างแน่ตัวนี้
โอ้ยมาสารสารพัดแล้วเนาะ
หลายประโยชน์เหมือนกับพวกเขมรสานเสื่อสาน
สานเสื่อสานที่ว่า
ตะกร้า
สานตะกร้า
เป็นดง
ขอบ
ขอบมัน
ขอบที่ว่าไอ้กระเช้าดอกไม้นะครับเห็นไหม ที่ว่าเขาทำที่เช้าดอกไม้แล้วที่ว่ามีขอบมัน
ก็คือการทำ เส้นทางป้องกันไฟป่าไปในตัวด้วยนะครับ เห็นนะ เวลาไฟลุกไหม้นะครับจากบริเวณหนึ่งไหม้พวกใบไม้ใบหญ้าไม่สามารถที่จะมีเชื้อเพลิงบริเวณนี้เองนะครับนี่ก็คือเขาเรียกว่า ทาง ป้องกันไฟป่านะครับไม่ให้ลวด ลุกลามไปนะครับถามนะครับท่านกำนันก็บอกว่าฟื้นตัวตั้งแต่ปี 2527 ที่ทางกรมชลประทานเองก็ขอพื้นที่ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ กันเป็นเขต นะครับ ในการที่จะ กับเก็บน้ำนะครับต่อมาก็ได้สร้างเป็นป่าชุมชนขึ้นครับ ของหลวงพ่อนะครับพระคุณเจ้าได้พักอาศัยนะครับ เจ้าไม่ได้มารบกวนนะครับ ว่าจะลงไปทางน้ำไปไม่ถูกทาง นะครับก็พระคุณเจ้าได้อยู่ได้อาศัยเป็นที่สถานที่ ปลีกวิเวกนะครับ ต้นไม้แมกไม้ดูมีความร่มรื่นครับ ป่าเกาะภูเชือกแห่งนี้ นะครับก็ยังได้นะครับมีการ สำรวจนะครับรวบรวมข้อมูลความหลากหลายทางชีวภาพระดับท้องถิ่นนะครับ ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับประจำปีงบประมาณ 2552 มาแล้วนะครับ โดยสำนักปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นะครับก็มาสำรวจแปลงตรงนี้แล้ว นะครับก็ถือว่าเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความหลากหลายทางชีวภาพจริงๆครับ ข้างบนนี้ก็คือเป็นพื้นดิน นะครับส่วนรายรอบนั้นก็เป็น แม่น้ำนะครับเป็นน้ำ ห้วยศาลานั่นเองครับ ครับต้นไม้ต้นตะเคียน นะครับไม้แดง นะครับอลางนะครับ รายล้อมไปหมดครับดูมีความสวยงาม นะครับต้นไม้ก็แย่งชิงกันเกิดนะครับเพื่อจะแย่ง ชิงกันนะครับหาอากาศ แหล่งใดที่ใดมีผืนป่าที่นั่นก็ย่อมพบกับความร่มรื่นนะครับ เป็นธรรมดานะครับ สังคมโลกปัจจุบันนี้ มนุษย์สัตว์ต่างต้องแย่งชิงกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องอากาศที่บริสุทธิ์ หากไม่มีต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ก็ย่อมได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับ ธรรมชาตินะครับที่สนใจเรื่องของธรรมชาตินะครับ อยากมาเที่ยวมาชมนะครับ ได้เลยครับ สถานที่แห่งนี้นะครับน่าท่องเที่ยวมากครับ มีแหล่งดินแหล่งน้ำแหล่งป่านะครับ ได้ดูมีธรรมะได้คลายจิตใจนะครับ วันนี้คนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศครับ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกับเรื่องราวดีๆ ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ